สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เสาร์วันศุกร์พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านหน้าเมืองหน่อยพี่น้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัว ราคาควายด้วยพี่น้องเด้อ ว่าช่วงนี้ราคางัวราคาควายมันเป็นจังไดพี่น้อง มื้อนี้รถงัวก็หลายหลายได้อพี่น้องผู้ยงเฮาสิจอด ฟังพี่ก็เต็มหมด แต่ว่างัวสิมีหลายบ่หรือ บ่มีกันแน่พี่น้อง แต่ว่ารถนั่นหลายเพราะว่าผู้ใดก็เอาแต่รถมาพี่น้อง รถนี่หามุงจอดยาก มาพี่น้องมาขับไปข้างในนำกันเด้อพี่น้องเด้อ งัวดัง
งัวกลางเนี่ยเมียสิเล่นสู้
โอ้งัวกัด
โบราณมันกล่าวไว้นะ
โอ้เนาะ เพิ่นว่างัวด่างนี่งัวอันเมียสิเล่นสู้ว่าซั่น
ลุงเล็ก ลุงเล็ก
มันแม่แม่ แม่นางบ่ตัวเล็ก แม่สาวบ่
ลูกหนึ่งเหรอ
โอ้ลูกนึงเหรอ โอ้ลูกเดี๋ยวนี้ท้องว่างนี่เนาะ มีลูกบ่เดี๋ยวนี้
หม้อท่านสมเลย
โอ้สูงร้อยสี่พุ่นเนาะ
ร้อยสี่พุ่นละ
แต่ว่าหันด่างพี่น้องด่างทั้งสองทาง ราคาห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
ห้องมาเท่าเอ็ด
สองหมื่นเอ็ด นี่พี่น้อง
ราคานี่ต่อได้เหรอ
ราคานี่ต่อส่งพร้อม
ส่งอยู่แค่ห้าสิบโล
ห้าสิบโลเนาะ ขาบ่ทกบ่หยังตัว
เป็นยัง
ลูกค้างกับบ่สุดเนาะประกันตำนี้
ประกันตามนี้
เศร้า
เศร้าเอ็ด
เศร้าเอ็ดพี่น้องราคาต่อรองพร้อมส่ง ส่งมันห้าสิบโลของหอยลิตรว่าลิตรเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลยพี่น้อง
เจ้าแล้วจะ
เพิ่นว่าราคาต่อได้อยู่พี่น้อง
สิบห้าเจ็ดร้อย
งัวสีขาว สูงร้อยเศร้าหรือร้อยสาม
โอ้ยร้อยสาม
ร้อยสามเนาะราคาเท่าไหร่ก็
ราคาตัวนี้
อืม
สิบห้าเจ็ดร้อย
หมื่นห้าพันกับเจ็ดร้อย
เมียนว่าประเภท
งัวงัวงัวเถิกพี่น้องงัวเนื้อสายเนื้อ
สายเนื้อเลยหู
ส่งบ่นี่ส่งไกลไปเลยล่ะ
ห้าสิบโลเลย
โอ้ส่งได้อยู่ห้าสิบโลพี่น้อง
เออถ้าอยากได้
ผู้ใดอยากไปไปลงเคียงเนาะ เคียงเนื้อเฮ็ดพอพันไงเนาะ
เจ็ดร้อยครับ
หมื่นห้าพัน
เจ็ดร้อย
กับเจ็ดร้อยพี่น้อง เป็นงัวเถิก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
หมื่นสี่นะตัวนี้
ตัวนี้หมื่นสี่
อ่าเนี่ยหมื่นสี่นะ
นี่พี่น้องเพิ่นว่าหมื่นสี่ ส่งฟรีพร้อมเพิ่นว่า นี่พี่น้องอันนี้หมื่นห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดร้อยเนาะ
ส่ง
ส่งห้าสิบโลเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
สองศูนย์หนึ่งสี่
สองศูนย์หนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลยพี่น้อง
เอาไปขุนไว้
ไปคุ้นไว้เอาไปท่อมไว้เนาะราคาต่อรองได้อยู่พี่น้องงอเถิกคู่
เท่าสาม
สองตัวเท่าสามมาเทิกหน่อยนะพี่น้อง
ปวดน่ะเศร้าสามงัวเถิกข่อยกับเศร้าสามแม่งัวแม่พร้อม
อืม อืมอันแม่นี่เท่าสามเหมือนกันบ่
ครับครับสองอันนี้เศร้าสามครับ
โอ้อันนี้แม่ที่พี่น้องอันนั้นเทิกกันยังเพิ่นยังว่าเศร้าสามอยู่
ครับครับอันนี้งัวเลี้ยงงัวแม่ครับ
แต่ว่าอันนี้งัวแม่งัวเลี้ยงพี่น้องห้องไว้เศร้าสาม แต่ว่าตัวหนึ่งดำเนาะตัวหนึ่งออกดำตัวหนึ่งออกแดงพี่น้อง
เครื่องได้เบิดเลยครับพวก
ได้พี่น้องราคาสองหมื่นสาม ราคาต่อรอง ทรง
ต่อได้จักน้อยครับ
ทรงเดี๋ยวบัดนี้
ส่งกับบ่ฮอดภาคใต้ดอกมื้อนี้
บ่หอดภาคใต้ได้เนาะบางร้อยโลเลยเนาะ
บ่บ่ ครับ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 
นี่พี่น้องเศร้าสาม
ว่าเต็มเต็ม
นี่พี่น้อง
ว่าได้ได้เท่านั้น
เป็นแม่นางได้พี่น้องนางหน่อยสาวหน่อย
เจ็บกันเต็มลงได้กับบ่ได้กับเต็ม
นี่ ดำ งัวเลี้ยง สองตัวพี่น้อง สองตัวนี่เศร้าสาม
ครับครับ
ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อห้องห้อยยันเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดพี่น้อง
ครับครับ
โทรมาเด้อพี่น้องเด้อมาต่อเอา
ต่อรองเลยจักหน่อย
เดี๋ยวหลังเนี่ยนะ
เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยง
เอาเนื้อก็เสียงแค่นี้เอาหนีลงลงสิเลยนะ
คุณได้เลยเนาะแขวแปดเอาไปนี่
โมแถวมันเต็มมาเนื้อไปเนื้ออย่างเดียว
เพิ่นว่าแขวเตรียมแล้วไปเนื้อเลยพี่น้อง
ขายเนื้อ
ตีราคาเนื้อเนาะ เป็นงัวเล่พี่น้อง สูงเท่าไหร่ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ร้อยสามสิบห้าเนี่ย
ประมาณนี้แหละพี่น้องได้ลูกจักตัวก็เหรอ
ในลูกสองเหรอ
เพิ่นว่าลูกสองเลยเด้อพี่น้องเป็นงัวเล่ราคาห้องไว้
ราคาเจ้าเอ็นห้าร้อยตัวนี้
อันนี้ตัวนี้สองหมื่นเอ็ด ห้าร้อยพี่น้อง พ่อซื้ออยู่นะส่งเนาะ
ส่งอยู่อันเขียนบอกไก่ห้าสิบโลนี่ส่งให้อยู่
เพิ่นส่งได้แค่ห้าสิบโลเด้อพี่น้องเด้อราคาเศร้าเอ็ดห้าร้อย ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองน้ำหอยลิตรเนาะ เบอร์เบอร์ติดต่อเขาเธอ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ดพี่น้องโทรเฝ้าโทรมาได้เพิ่นว่า
ฟ้าโทฟ้าโท ไว้ซื้อ
นี่นะจะบอก
ซื้อสองแล้วมึงเนี่ย
นี่พี่น้อง
นี่เท่าสองบอก
งัวเหล่งัวเหล่ ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาสอบถามมึงเอาเด้อพี่น้องเด้องัวเหล่แม่กับลูกเด้อเนาะ
ฮะ
แม่กับลูกบ่
แม่น
คือคือกันไหมเบิ่งแล้วแล้วโอ้แม่ลูกพี่น้อง
แม่ลูกเล่ แม่ลูกเล่
บักหนายางหนาเลยขาเบิ่งคุณนะ ลูกแรกเพิ่นได้บ่
ลูกคนที่สองเนี่ย
ลูกสองแล้วพี่น้องแม่นี่สูงสามสิบห้าบ่ร้อยสามห้าบ่เนาะประมาณนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่พี่น้อง ลูกผู้เด้ เพิ่นว่าลูกตัวที่สอง
ลูกมันตัวเถอะ
ลูกตัวเถิกบ่เป็นตัวผู้
ลูกแม่เบิดเดี๋ยวแต่ลูก
เออแม่มันนี่สมอีกแล้วไปนี่
บ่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 ว่า
ท้องว่าง เปิดไว้หลายไปราคานี่
เปิดไว้สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพี่น้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ส่งใจได้ยักโลละส่ง
ไว้ร้อยโลไปแล้ว
โอ้เพิ่นว่าส่งร้อยโลเลยพี่น้องราคาสามหมื่นเจ็ด
ช่วงร้อยโลได้เขียดสว่างนี่ล่ะ
เนาะ <laughs> ไม่เฉียดสว่างร้อยโลว่าฉัน
แม่นเอาไปเอามา เขียดสว่าง
สามหมื่นเจ็ดเนาะ
สามหมื่นเจ็ด
ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อห้อยห้อยค่ำเนาะ
นั่น
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
เบอร์ติดต่อเดี๋ยว หา
เนี่ย
เดี๋ยวหาเบอร์ก่อน
มันยังบ่เขียนใส่กันหน้าผาก
ลืมเบอร์บ่
มันเอา
เนาะ
เว้ย
เบอร์ไหม
โอ้เพิ่นเพิ่นออก
เจ๊
เบอร์เก่านั่นนั่นนั่น
เบอร์ใหม่ เบอร์เก่ามันลืมแล้ว <laughs> เอาเบอร์ใหม่พี่น้อง
ยายเงี้ยนั่นจับทางได้แล้วเบอร์เก่า
เออจับทางได้ละเบอร์เก่าตี
เออเออ ตายแล้วนี่
เออหรือเปลี่ยนเบอร์
เปลี่ยนเบอร์
ศูนย์ยังล่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
มันตัวอย่างนี้ม่วน
โอ้ยจักแล้วหอดศูนย์สี่ห้าล่ะ ศูนย์ สี่ห้ามันก็แล้วตัว
ศูนย์ยังมัน
ศูนย์ห้าสี่
โอ้
ว่าหกศูนย์ห้าสี่
เอาไหมเอา เอาไหมเอาไหมโอ้ยพี่น้องเลย
ตาบ่เห็นหุ่งปะนี่เนาะโอ้ย
โอ้ยตาหาเรียกอันที่สิบ่เห็นเนาะ
ศู
บัดผู้สาว
มันเห็นแต่
ศูนย์
ทะอยู่ไสกะลี่ไป
ศูนย์แปดหนึ่ง
จะได้เปลี่ยนเบอร์
อ่า
ศูนย์สี่ห้าหกศูนย์ห้าสี่เนาะหอยค่ำพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยงัวเล่หลายเลยพี่น้องหมดนี่แต่ว่าเป็นเล่มันจะเล่แม่
แม่น
เป็นแม่แยกลูกเนาะ
แม่อยากลูกลูกมันขายแล้ว
แม่แยกลูกเพิ่นขายลูกไปแล้วพี่น้องมันได้ลูกจักตัวล่ะ
ลูกตัวเดียว
เพิ่นเพิ่งได้ลูกแรกพี่น้องแต่ว่างัวเล่มันเป็นงัวเขาเนาะ
ลูกแรก ครับ
เขาหลายได้พี่น้องงัวเล่ แม่มันนี่สูงเท่าไหร่ฮะ ประมาณ เพิ่นว่าได้ความสูงนี่ร้อยสี่เพิ่นได้พี่น้อง ออกเล่ เป็นตัวแม่ ลูกแรกคุณได้เพิ่นว่าพี่น้อง ผู้ใดหางัวเขาคุณก็สนใจก็โทรมาสอบถามห้อยวน
ครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
คุณเลขก็คือกันอยู่
มีเด้อีกบ่ตัวนึงบ่มาพี่น้อง
เออเลขสองตัวนี้ตัวหนึ่งอันตัวนี้ว่าเลขนี่
โอ้นี่อีกแม่นึงพี่น้องนี่นี่นี่โอ้อันนี้แม่งามตัวนี้งัวโบดตัวนี้
ครับ
โอ้งัวงามพี่น้อง
อืม
แม่แม่สาว
ง้อเลขจำมัน
เขาส้นขางมันพี่น้องแม่สาวโอ้งาม
ง้อเลขง้อเลขจำ อันเลือดมันหน่อยซื้อดอกกัน
อืม
มันจำหน่อยนึง
อันงัวงัวตัวนั้นเขาแหลมๆจิ้มมันพี่น้อง ราคาเท่าใดแม่นางนี่
หอมแดง เศร้าหา
สองหมื่นหาเนาะ
ครับ
พร้อมส่งด้วยเนาะ
ครับตัวไทย
ส่ง ส่งส่งจักโลเหรอ มันมีตำหนิบ่มีตำหนิเนาะประกันเนาะ
บ่ครับไม่มีอะไรมีหยังครับ
ประกันตำหนิบ่มีพี่น้อง สูงความสูงร้อยเท่าใด
ร้อยสามสิบปลายนี่แหละเกือบร้อยสี่สิบ
สามสิบ เกือบร้อยสี่อยู่เนาะนี่งามพี่น้องเป็นว่าเลี้ยงอยู่พี่น้อง
ลูกบักกัน
ราคาเศร้า
เศร้าหาครับ
เศร้าหาลูกบอกยัง
ลูกบักกันซุปเปอร์แมน
ลูกซุปเปอร์แมนเพิ่นว่าพี่น้องนี่ถ่ายบอกง่ายเลย ราคาสองหมื่นห้าใส่อีกเลยเฮา
ใช่ นี่ครับเล่นี่
โอ้นี่พี่น้องราคามีผู้สน
นี่เล่ยกกม่วง
นี่ เล่เถิกพี่น้อง
นี่เล่เถอะเล่น้อย
เป็นงัวเถิกเท่าไรเล่นี่
เล่นี่ก็เล่นี่มันมาน้ำกัน
โอ้นี่คู่นี่เนาะนี่พี่น้อง คู่นี่เท่าไรคู่นี่ห้องไว้
เก้าเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ ถือตัวละหมื่นกว่าพี่น้องนี่ นี่คู่นี่ ซื้อใส่กันเลยนี่พี่น้องเข้าเจ็ดเพิ่นห้องไว้ ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้
ห้อยวนเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจงัวพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองน้ำเพิ่นเอาพี่น้องโอ้ได้ลูกแล้วเนาะเพิ่นว่าเป็นงัวไทยพี่น้อง งัวไทย
สิบสองห้าร้อยครับตอนนี้
ราคาหมื่นสองพันห้าร้อย อันอีด่างอันนี้ข้างเฮากันบ่
อีนางสิบเอ็ดครับ
ตัวนี้ด่างนี่พี่น้องราคาหมื่นเอ็ด
ตัวนั้นคือสิบเอ็ดห้าร้อยตัว
ฟังกันไปนะเนาะ
แดงนะ
นี่พี่น้องสิบสองตัวนี้เนาะ
สิบสองห้าร้อยตัวนี้
สิบสองห้าร้อยตัวนี้สิบเอ็ด ตัวสีด่างนี่สิบเอ็ดพี่น้อง
นั่นสิบเอ็ดห้าร้อย
นี่สิบเอ็ดซื่อๆพี่น้องตัวนี้มันดัง ตัวนี้
สิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อยพี่น้องมีแต่แม่สาวหน่อยพี่น้องแม่นางหน่อย ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อหอยวินเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหก
เก้าหก
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่พี่น้องห่างวินผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเลยพี่น้องมีสามตัวนี่ละมื้อนี้ สอบถามต่อรองน้ำพ่นเอาพี่น้องเจ้าต่อรองกันพี่น้อง โอ้ของหอยเติง อืมหอยเติง เป็นงัวแม่งัวนางแม่นางบ่ แม่นางทั้งโคเพิ่นห้องเวลาเลยล่ะ
เอิ้นเศร้าหกบ่
โอ้สองตัวนี่
เศร้าแปดบ่หรือเศร้าหก
โอ้เพิ่นอยากได้เศร้าหกพี่น้อง เพิ่นยังต่อราคากันอยู่ให้หอยเพิ่นหุ่มอยู่ เศร้าหก ดึงด้วยขวานดึงยางด้วยล่ะ ยางดูโซ่หุ่นด้วย เศร้าหก แม่นางสองตัวเด้พี่น้อง หมื่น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 กว่า อืม หัวหัวสีแดงหัวเนาะ
ต่อเดียว
ตัวละหมื่นสาม
บอตัวนั้นบ่ได้มันมันหน่อย
เศร้าสองพอดีสองตัวเอาเบิดรถ
เอาเบิดเลยเนาะ คนยังคุยราคากันอยู่พี่น้อง
หีดำหีเสือดพร้อมหมดแล้ว
บ่
หีกระดำ
ว่า <laughs> อืม คนยังต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง งัวหน่อยงัวเทิกหน่อยงัวแม่หน่อยแม่นางแม่นางแม่สาวหน่อยพี่น้อง ก็สิได้กันอยู่ดอกคนกำลังเกี่ยวกันอยู่ในหอยเพิ่น
ให้มันยางเบิ่งนะ
บ่
เจ้าต่อเราก็สิต่ออีกนะให้มันยางเบิ่งแต่ก่อนนะ เออ งัวลุงเติง
ให้เวลาพลหานาทีบ่ต้องให้หลาย
มันยางได้ก็เดี๋ยวนี้ผู้นี้ต่ออยู่
มันหลายคนต่อโพดพี่น้อง
แม่งยางมากหรอก งัวจะตึง ต่อต่อรถต่อรถงัวลุงเติง
งัวถือ
ผมให้แปดพันไปเช้านี่ผมบอกขาย
อืม
ผมอยากได้แปดพันห้าครับ
ราคาอยากได้แปดสิบห้าแปดพันห้า
แปดพันห้าร้อยโลส่งฟรีเด้อ
โอ้ร้อยโลพอดีพี่น้องส่งฟรี
โลส่งฟรี
ละบ่ฮอดบ่บ่ฮอดหมื่นเนาะ
เข้ากัน
แปดพันห้างัวเถิกหน่อยพี่น้อง ร้อยโลส่งพี่เพิ่นว่า
โลส่งฟรี
หอยอ้วนเนาะ
ห้อยอ้วนครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
แปดศูนย์เก้าศูนย์
แปดศูนย์เก้าศูนย์โทรมาไว้ไว้พี่น้องพร้อมส่ง เพิ่นอยากส่งไว้ไว้เพิ่นว่าพี่น้องสนใจแล้วโทรมา ห้อยห้อยอ้วน
เอาลูกพี่สามบาท
โอ้พระเจ้าห่มง่วนของ ของหมอป่า
ลูกมันจักบาท
งัวโค้งพี่น้องงัวจอย
สองหมื่นสี่แม่ลูก
เท่าไหร่ก็
แม่ลูกสองหมื่นสี่นะ
เศร้า
สองสี่
เศร้าสี่แม่ลูกพี่น้อง สมแมนเศร้าสี่ ยี่สิบสี่ ลูกจักตัวแล้วนี่ ลูกแรกเนาะ โอ้ <laughs> ลูกตัวเดียวว่าสันว่าแม่นลูกสอง เขาเงา นี่ลูกเพิ่นลูกเพิกเนาะ
ลูกตัวเดียว
ราคาสองสองหมื่นสี่พี่น้องอันตัวนั้นเด้พันเล่นั่น แม่ลูกคือกันบ่
เออทำเบิดกัน
คนละเจ้ามานำบ่ได้มานำกันมาสั่น
บัวมั่งกันคนละคนละขายคนละตัว
โอ้แยกแยกกันขายตัวนี้ของหมอป่าพี่น้อง อันดำๆนี่ สองหมื่นสี่เนาะ
สองตัว
สองตัวนี่พี่น้องอันนั้นฟังของหอยนุ่งต่างหากแยกค่ายกันบ่
อ๋อ
อันของหมอป่าเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แปดแปด
แปดแปด
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ดพี่น้องนี่เขาเพิ่นนี่เขาหมอป่านี่สองหมื่นสี่ เพิ่นว่าลูกตัวเดียวว่าซั่นมันมานำตัวเดียว แต่ว่าเขามันยาวซื่อพี่น้องลูกก็สิประมาณบ่เกินสองสามดอก ฟังนี่เอ๊ะแต่ฟังนี่งัวเล่พี่น้อง เล่แม่ลูกของห้อยเบิดตัวนี้ แยกค่ายกันดังดังละมาน้ำกันละว่าขายน้ำกันบัดนี้ ถ้าได้ละห้อยเบิดน่ะ
อืม ตัวนี้ว่า
เออเล่นี่ดิ
ห้องเศร้าหาไว้
เศร้าหาเนาะ
อืม
ราคาห้องไว้ซื่อๆ
อืม
ต่อรองได้แต่ว่าตัวของหมอป่าว่าแยกค่ายกันบ่
อืม บ่แล้วอ้ำกันนั่นล่ะค่ายเดียวกัน
โอ้แต่ว่า โอ้ค่ายเดียวกันแต่ว่าหันยิปันกันขาย
อืม เออ ลูกแม่ตัวน่ะ
ตัวนั้นลูกแม่เท่าใดก็ราคา
อ่าซาโลเล่ลูกแม่ ห้องไว้เศร้าหา
เศร้าหาเนาะ
อ่า
ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้
เบอร์ติดต่อเข้าเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
ศูนย์สองหกสาม
ศูนย์สองหกสามเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ
อ่าอ่านี่ซาโลเล่ซาโลเล่
ชาโลเล่เพิ่นว่าแม่ลูก
ลูกแม่พร้อมนี่
เนาะ
ลูกแม่
ลูกลูกแม่อย่างดี
ลูกแม่ยังดี
ผู้ใดสนใจแล้ว
งัวหลอดงัวหลอด
โทรมาเลยพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
โทรมาเลย
ลูกแรกบ่ฮะ
โอ้
ลูก
ลูกแรกนะครับ
ลูกแรกเพิ่นว่าพี่น้อง
แม่น
แน่เนี่ย ลูกแม่อย่างดีเด้เนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องแม่เป็นงัวไทยพี่น้องงัวไทย
ได้ผสมนิดหน่อย
เนาะไทยมันสอดเราไป มีเรื่องแล้วล่ะเนาะท้องย้อนแล้วพี่น้อง ราคาหลายไปเลยล่ะแม่นี่
เศร้าหา
สองตัวนี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าราคาสองหมื่นหาราคาต่อรองได้เนาะ ส่งจักโลเหรอ
นิด นิดหน่อยครับ
ส่งจักโล
ร้อย
โอ้เพิ่นว่าส่งร้อยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าหันต่อได้บ่หลายเพิ่นว่า
ครับ
เป็นงัวลูกแรกเพิ่นว่า นี่แหละพี่น้องงัวไทยของห้อยเรื่องเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
ศูนย์สองแปดสองครับ
ศูนย์สองแปดสองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องมา
ว่าลูกแรกเด้อครับเด้อ
เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวลูกแรกเพิ่นว่า โทรมา หญ้าในนี่เนาะ
หญ้าในครับหญ้าใน
โลจักบาทอันนี้สอบแล้วจักบาท
ขายสอบละหกสิบบาท
สอบหนึ่งจักกิโลเหรอ
สิบกิโลกว่าเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นว่าสอบละสิบโลพี่น้องหญ้าให้งัวให้ควาย ผู้ใดเอ็นบ่มีหญ้าอยากได้หญ้าก็ห้อยขวัญพี่น้องไปส่งบ่ล่ะนี่
ได้ครับ
เขาเจ้าสั่งส่ง
บอบอของเพิ่นครับของเพิ่น
บ่เป็นของของเฮาบ่
แมน
โอ้ของไผล่ะ
ผมบอกมาขายข้าเจ้า
โอ้ขายให้เพิ่นเนาะนี่พี่น้อง
แมนมาขายให้เพิ่น
เพิ่นว่าเอามาขายให้เพิ่นว่าซั่นสอบละหกสิบบาท
คือบ่สิเมื่อหรอบ่ดิ
อืมผู้ใดอยากได้ก็มาเอาอยู่ตลาดอัน บ้านหน้าเมืองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีหญ้าไว้บริการให้งัวให้ควายพี่น้อง งัว
ผู้นี่อยากได้อัน เศร้าหกห้าร้อยครับ
เศร้าหกห้าร้อยเพิ่นว่าพี่น้อง
แมน ตัวแม่งามๆเลย
เป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้องงัวน้อยแม่แม่นางน้อยเนาะ
จะเรียก หูพร้อม
หูพร้อม เป็นงัวน้อยงัวสาวพี่น้องสาวน้อยน้อย
งัวสาวหน่อย
สองตัว
แมนครับ
ราคาสองหมื่นหก
หกห้าร้อย
กับกับห้าร้อยพี่น้อง
ครับผม
ราคาต่อรองได้บ่ได้ได้เลยเนาะ ของห้อยห้อยขวัญเด้อพี่น้องเด้อมาสองตัวนี่บ่มื้อนี่
ต่อรองได้อยู่ นี่ครับ
โอ้นี่พี่น้อง
แม่ลูกขาทก
อันนี้อันนี้แม่ลูก ขามันถกเลยเด้อ
แมน
ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกตัวแม่ครับสิบสาม
ลูกแม่นี่นี่พี่น้องขามันถก
บอกกันเลยครับ
ราคาหมื่นสาม
แมน
นี่พี่น้องราคาต่อรองได้แต่ว่าบอกว่าขามันถกเด้อพี่น้องเด้อ
แมนบอกกันเลยครับเด้อ
ห้อยขวัญพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งพี่น้อง
แต่โทรบทิตกับย่ำอีกเด้อครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวนั่น สองหกห้าร้อยพี่น้อง ราคาต่อรองเอาพี่น้อง
เขาขาย
เป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับแม่ลูกผู้วานนี่แหละ
ฮะ โอ้แม่ลูก
แม่สองลูกสอง
หัวหลุน เท่าไดล่ะแม่ลูกราคามัน
วันนี้พอฮอดสี่หมื่นห้าสี่หมื่นวันนี้ลดราคาแล้ว
เพิ่นว่าลดราคาแล้วเหลืออยู่สี่หมื่น นี่พี่น้องลูกแม่อย่างดีเนาะ แม่มันนี่สมหรอไปแม่มันนี่
ยังบ่ทันได้สม
แม่ท้องว่างอยู่พี่น้อง สี่หมื่นวะติ
ครับผม
สี่หมื่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่มันก็สิสูง ร้อยสามสิบเนาะ
ประมาณ
ประมาณร้อยสามสิบแต่ว่าลูกมัน
ห้าสิบกว่าดอกแม่มันลูกมันได้แล้วร้อย
แต่ว่าลูกมันมุกดีพี่น้องลูกมันแม่มันงามเลย ลูกมัน
ลูกมันเนี่ยได้แล้วร้อย
หนังหนาดีพี่น้อง ราคาสี่หมื่นนี่เนาะต่อรองได้เนาะของห้อยนี้บ่
ครับผม
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ว่าหยังว่าหนาแม่ว่าหยัง เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจพี่น้องได้งัวเลี้ยงโทรมาเลยพี่น้อง นี่ งัวแม่ลูก ลูกมันงามงามลูกมันเป็นแต่เลี้ยงอยู่
จะเลี้ยงครับ
อ่าผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเอาพี่น้องงัว
ลูกตัวผู้นี่ครับ
ลูกผู้
ครับ
ลูกจักตัวเลยฮะ
ลูกสองตัวสามในท้องครับ
ลูกที่สองพี่น้องนี่งัวนี่ลูกลูกตัวผู้แม่มันสมเรียบร้อยเนาะ
ครับเพิ่นว่าสมมาแล้วเรียบร้อยเฮาบ่ได้ตรวจเด้อไปสามเดือนกว่า
เพิ่นว่าได้สามเดือนแล้วแต่บ่ได้ตรวจท้องให้พี่น้อง ลูกตัวผู้
แม่ลูกได้สามหมื่นครับ
ราคาเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นพี่น้อง
ทั้งแม่ทั้งลูกนี่
ทึ่งแม่ทึ่งลูกนี่พี่น้องซื้อสองได้สามเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าแม่มันก็ม่านแหละว่าซั่นแต่ว่าหันบ่ได้ประกัน
แม่ สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ความสูงร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก็ฮะ ราคา เปิดไว้เท่าไหร่ราคามัน
สามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะ
แม่ลูกนี่ครับ
แม่ลูกสามหมื่นเด้อพี่น้องเด้อห้องหอยไฟผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามมาต่อรองเอาเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
แม่นี่ก็แม่
โอ้แม่อีกตัวนึงไหนพี่น้องสามหมื่นเพิ่นว่านี่ นี่แม่นางหน่อยแม่สาว เท่าใดราคาแม่นี่
หมื่นสองห้าร้อยครับ
เพิ่นเปิดไว้หมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้อง เป็นแม่นางหน่อย
แม่นางหน่อยสิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยราคาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ห้อยไผ่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองห้อยไผ่ทางวานอนพี่น้อง
ครับห้อยไผ่วานอนนะครับเด้อ
เป็นหัวเลี้ยงอยู่พี่น้องนี่
ครับหัวเลี้ยงหู้ครับจับได้ใบได้เบิด
หูจับได้ใบได้เพิ่นว่า
จับได้บายได้แต่ห้ามยิง
เป็น เป็นอันตัวลูกตัวผู้ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง ขายแล้วไปพ่อนานี่ โอ้แม่ลูกเนาะ แม่ลูกอย่างดีลูกเทิกพี่น้องลูกจักตัวแล้วนี่ ลูกแรกเนาะ หลายไปได้ราคาเพิ่น สองหมื่นเจ็ดพี่น้อง งัวสีขาว งัวไทยอยู่พี่น้องราคาสองหมื่นเจ็ดราคาต่อรองได้เนาะห้อยหยังเนาะ ห้อยหยังน่ะซื้อเพิ่น ห้อยน้อยที่เบอร์ติดต่อเพิ่นมีบ่ล่ะ โอ้บ่รู้เบอร์เพิ่นเนาะมันแดงบ่แน่นี่นี่พี่น้องเพิ่นว่าบามันแดง
ว่าไทยว่าไทย
ไทย ม่านน่ะไปนี่สมแล้วไป
บอครับแยกลูกครับ
โอ้เป็นแม่แม่แม่แยกลูก ลูกจักตัวซ้ำนี่ฮะ
ลูกเดียวครับ
ลูกแรกพี่น้องราคาเท่าใด
แปดพันห้า
บ่ฮอดหมื่นพี่น้องราคาแปดพันห้าส่งบ่ล่ะ
โอ้ยส่งกับวังเศร้าโลนี่ล่ะ
ส่งวังเศร้าโลพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ขายแพงเนาะ แปดพันห้าราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ฮอดหมื่นครับบ่ฮอดหมื่น
ของห้อยห้อยเมาเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
เจ็ดศูนย์ห้าห้า
เจ็ดศูนย์ห้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องงัวไทย ไทยแท้ๆเนาะ แปด แปดพันห้าผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงแล้วก็โทรมาโลดพี่น้อง